ทุกอย่างก้าวของการเป็นสมณะนี่นะจ๊ะ มีแต่ความปลื้มปิติเบิกบาน <laughs> นี่นะ เขาก็สบายไปแล้ว
ครับ
นี่นะ <laughs> ส่วนเรื่องราวของลูกชายคุณเอก ในพุทธันดรที่ผ่านมาเนี่ย เราอยากฟังกันหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย
อยากฟัง
แล้วเขาฟังอยู่หรือเปล่าแล้วจ๊ะเนี่ย
อยู่
ในโลกใบนี้นะ
ครับไม่
อยู่ส่วนไหนก็ไม่ทราบเนอะ ตัวเขาก็เป็นเด็กที่น่ารักนะ ช่างซักช่างถามช่างพูดช่างเจรจา และเป็นเด็กที่มีความเฉลียวฉลาดเกินกว่าเด็กทั่วๆไปในวัยเดียวกัน ด้วยอัธยาศัยดังกล่าวนี้เองเนี่ย จึงทำให้ในช่วงที่คุณเอกในภพชาตินั้นน่ะ พาตัวเขามาทำบุญที่วัดและฟังธรรมกับ พระเถระ ผู้สืบทอด พระเถระก็เลยเกิดความรู้สึกเมตตา อยากที่จะสอนสมาธิให้ กับลูกชายของคุณเอกในภพชาตินั้น นี่เนาะ เดียวอยู่คนเดียวไม่พูดคนเดียวเนาะ <laughs> แล้วเมื่อลูกชายของคุณเอกในภพชาตินั้นน่ะ ได้มานั่งสมาธิกับพระเถระแล้ว ด้วยความที่ตัวเขาเป็นเด็ก ที่มีใจใส innocent กอปอน
กอไก่
กอบกับ ในอดีตชาติที่ผ่านๆมา ตัวเขาก็ได้สั่งสมบุญเอาไว้ในพระพุทธศาสนามามาก
โอ
ตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
อีกทั้งตัวเขายังได้เคยนั่งสมาธิ ทำวิชากับพระเถระมาหลายภพหลายชาติอีกด้วย
สา
เนี่ยบุญก็มาประมวลรวมกัน หลายภพหลายชาตินะจ๊ะ
ครับ
ด้วยเหตุดังที่ได้กล่าวมาแล้วนี้เองเนี่ย จึงทำให้ตัวเขาเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมสะดวก และก็บรรลุธรรมได้อย่างรวดเร็ว หรือที่เรียกเป็นภาษาบาลีว่าสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญา กล่าวคือตัวเขาสามารถ เข้าถึงพระธรรมกายที่ชัดใสสว่าง และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระธรรมกายได้อย่างง่ายดายนั่นเอง
สา
นี่เนาะ เอาอีกไหม
เอา
ทำไมอยากรู้เรื่องชาวบ้าน เธอเห็นประโยชน์อันใด
ได้ศึกษา เรื่องราว
ก็ทำบุญเก่าเขาอะ
ครับ เราธรรมะ
ไม่ใช่เพียงเท่านั้นนะ ลองสันนิษฐานคุณว่าอยากจะเล่าอะไร
ไม่ใช่เพียงเท่านั้น
ไม่ใช่เพียงเท่านั้น
ยังมีอีกมาก
<laughs> ก็ท่านะ ถูกต้อง นี่นะ <laughs> ในเวลาที่ลูกชายของคุณเอกในภพชาตินั้น เริ่มหลับตา นั่งสมาธิ ตัวเขาสามารถทำอย่างนี้ได้นะจ๊ะ คือตัดใจเหมือนตายจากทุกสิ่ง
โอ้
และก็ทิ้งทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย
โอ้
ซึ่งก็เป็นผลทำให้ใจเขาสามารถดิ่งเข้าไปสู่ภายในได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียว นี่เนาะ
โอ้โห
แต่น้ำมันพุทธันดรที่ผ่านมานะเดี๋ยวเรานึกว่าปัจจุบันไม่ใช่นะ และด้วยความที่ลูกชายของคุณเอกในภพชาตินั้น สามารถนั่งธรรมะได้อย่างดีเยี่ยมนี่เอง จึงทำให้ตัวเขามีความปรารถนา อยากที่จะมาศึกษาธรรมะที่ละเอียดยิ่งยิ่งขึ้นไป คือพุทธันดรที่ผ่านมานี่กิเลสในโลกมนุษย์มันจางนะไม่มากเหมือนปัจจุบัน เมื่อตัวเขามีความปรารถนาเช่นนี้แล้ว ตัวเขาจึงได้มาศึกษาวิชา ธรรมกายกับพระเถระ ตั้งแต่ยังเยาว์วัย
โอ้
นี่นะ
ครับ
ยุวะนี่
ครับ
เด็กๆนี่ทุกคนในโลก น่ารักนั่นนะดู <laughs> ตอนกำลังอินโดนี่น่ารักทีเดียว ซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยเมื่อลูกชายของคุณเอก ในภพชาตินั้น เข้าสู่ช่วงวัยรุ่น บุญเก่าที่ เคย เป็นนักบวชนี่นะจ๊ะ บำเพ็ญเนกขัมมะบารมีมานี่นะจ๊ะ หลายหลายชาติเนี่ยได้ช่องส่งผล ตามทันไหมจ๊ะ คือบุญเก่าในพุทธันดรที่ผ่านมา จากหลายๆชาติมาได้ช่องส่งผล ในช่วงวัยรุ่นตัวเขาก็ได้จากเรือนเหมือนนกที่จากคอน
โอ้โห
ออกบวชเป็นสามเณรเรื่อยมา จนกระทั่งเมื่อตัวเขามีอายุครบบวช ตัวเขาก็ได้บวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา
สา
นี่นะจ๊ะ และเมื่อลูกชายของคุณเอกในภพชาตินั้น ได้บวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาแล้ว ตัวเขาก็ได้ตั้งใจฝึกใจหยุดนิ่งมากขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วในสุดใจเขาก็สามารถหยุดนิ่งได้อย่างสนิทสมบูรณ์ และก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระธรรมกายที่ละเอียดมากๆได้ และเมื่อตัวเขาสามารถทำได้เช่นนี้เนี่ยตัวเขาจึงได้มีโอกาสทำวิชากับพระเถระผู้สืบทอด
สา
วิชาต่อจากพระมหาเถระนี่นะจ๊ะ ชีวิตสมณะจ้ะ ชีวิต ในเพศสมณะเป็นชีวิตอันสูงส่งนี่นะจ๊ะ สูงกว่าความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ที่ขนาดพระองค์ปกครองทวีปทั้งสี่หรือโลกทั้งสี่ได้ นี่นะจ๊ะ มาถึงจุดที่บารมีเต็มเปี่ยมก็ยังต้องออกบวช คือเบื่อหน่ายความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีความสุข สดชื่นสมบูรณ์ เข้าถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิตก็ไม่ได้เข้าถึง แม้มี รัตนเจ็ดอยู่ในความครอบครองและดูแลโลกทั้งสี่ นี่แหละจ้ะ เพราะฉะนั้นเพศภาวะนี้จึงเป็นเพศภาวะอันสูงส่ง ฉะนั้นโลกพระธรรมทายาทที่รักทั้งหลายที่กำลัง ทำหน้าที่เป็นว่าที่พระพี่เลี้ยงนะจ๊ะดูกันอยู่หรือเปล่าจ๊ะ ฟังกันอยู่หรือเปล่าจ๊ะ ยังมีชีวิตกันดีอยู่ไหมจ๊ะ
ยังมีชีวิตดีอยู่
จากสี่ทวารทั้งเก้ายังใช้การได้ดีอยู่ไหมจ๊ะ
ใช้การได้ดีอยู่ครับ
จากสี่คือ ทวารทั้งเก้าคือ
ตาหนึ่งจมูกสองตาสองหูสองทวารหนักทวารเบาครับ
ยังใช้การได้ดีอยู่ไหมจ๊ะ
ยังใช้การได้ดีอยู่ครับ
เตรียมตัวนะลูกนะฝึกตอนหิวบำเพ็ญตบะเป็นพระแท้ทุกอนุวินาที แล้วก็เตรียมถ่ายทอด สิ่งที่ดีนี้นะจ๊ะไปสู่พระน้องชายนี่นะจ๊ะที่เป็นภารกิจที่สำคัญทีเดียว และด้วยความที่ลูกชายของคุณเอกในภพชาตินั้น เป็นพระภิกษุที่นั่งธรรมะได้อย่างดีเยี่ยมนี้เองนะ จึงทำให้ชื่อเสียงกิตติศัพท์อันดีงามของตัวเขา ได้ฟุ้งกระจรกระจายไปทั่วเลยทีเดียว ตามทันไหมจ๊ะ และเมื่อเราสาธุชนผู้มีบุญทั้งหลายเนี่ย แต่ยังกิตติศัพท์อันดีงามของลูกชายคุณเอกในภพชาตินั้นแล้ว สาธุชนผู้มีบุญเหล่านั้นต่างก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา แล้วก็อยากที่จะมาทำบุญร่วมกับลูกชายของคุณเอก ก็อยากจะทำบุญกับเนื้อนาบุญนี่นะจ๊ะ พอเป็นเช่นนี้พวกเขาจึงได้มาคอยอุปถากบำรุงลูกชายของคุณเอกกันอย่าง มากมายทีเดียว นี่เนาะ ในภพชาตินั้นเนาะ พุทธันดรที่ผ่านมา โลกนี้มันก็แล้วแต่เราเนอะ และเมื่อมีเหล่าสาธุชนผู้มีบุญมาคอยอุปถาก บำรุงลูกชายของคุณเอกในภพชาตินั้น มาเข้ามาเข้ามาเข้า ตัวเขาก็เลยเพลินจนเผลอใจ ตรงนี้เลยจ้ะ มันเพลินนะ เพราะว่าโอ้มี คนมา ชื่นชมอนุโมทนาสาธุการอย่างนั้นเลยจ้ะ หลวงพี่อย่างนั้นหลวงพี่อย่างนั้น <laughs> เลยเพลินเพลินก็เลยเผลอ เผลอใจแล้วก็พลั้ง ไปติดในลาภสักการะ และคำสรรเสริญ ที่เกิดขึ้นจากสาธุชนผู้มีบุญเหล่านั้น คือสิ่งนี้ไม่ใช่จะเกิดเฉพาะพุทธันดรที่ผ่านมาเนี่ย พุทธันดรนี้ก็เกิดได้และเกิดได้ตลอดเวลานี่นะจ๊ะ นี่ถ้าเพลินเป็นเผลอเผลอเป็นพลั้ง นี่เนาะ จนเป็นผลทำให้ ตัวเขาเกิดความประมาท ชะล่าใจ ในเรื่องของการปฏิบัติธรรม นี่โลกพระธรรมทายาทที่รักทั้งหลายพึงฟังนะลูกนะ เกิดความประมาทชะล่าใจในเรื่องการปฏิบัติธรรม แล้วก็คิดว่า จะนั่งธรรมะเมื่อไหร่มันก็นั่งได้ นี่เนาะ ใช่ ถ้าได้นั่ง นี่เนาะ จะนั่งธรรมะเมื่อไหร่ก็นั่งได้เพราะเราเคยเห็นอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยสบายมาก หกเมตรตีลังกาก็ได้เนาะ เอาอีกไหม
เอาอีก
นี่คิดอย่างนี้เลยจ้ะเพราะความประมาท ตามทันไหมจ๊ะ เมื่อลูกชายของคุณเอกได้พบชาตินั้นเกิดความประมาทชะล่าใจเช่นนี้แล้ว เพราะว่าโอ้ญาติขโยมทั้งหลาย นี่เนาะ มากันเยอะแยะจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีอย่างเงี้ยจากปีเป็นหลายปีครับ เอาเรื่องเหมือนกันเนาะ เกิดความประมาทชะล่าใจเช่นนี้แล้ว จึงทำให้ตัวเขาไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญ กับการตรึกธรรมะนอกรอบ ตามทันไหมจ๊ะ พระเอาเวลาไป นี่นะ รับแขกมาแตกแหลกลานอะไรเนี่ยนะ ว่าเป็นเช่นนี้นานๆเข้าใจของเขาเนี่ย จึงไม่ติดอยู่กับธรรมะตลอดเวลา เหมือนกับตอนที่ตัวเขาได้ธรรมะใหม่ๆคือติดติดหลุดหลุด และหลุดมากกว่าติดตามทันไหมจ๊ะ นี่นะสำคัญนะ สำคัญนะลูกพระธรรมทายาทที่รักทั้งหลายพึงฟังเนาะ แต่นั่นเป็นเรื่องของพุทธดอนที่ผ่านมา เพราะนั้นก็ติดติดหลุดหลุดแล้วหลุดมากกว่าติด จึงเป็นผลทำให้ กิเลส พยายามมาก็ ที่คอยหาช่องทางที่จะ สอดกิเลสมาห่อหุ้มใจของเขาตลอดเวลานั้น ได้ช่อง เข้ามาห่อหุ้มใจของเขามากขึ้นมากขึ้น แล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆเลย พระโลกพระธรรมทายาทที่รักทั้งหลายเนี่ยจ้ะ เมื่อ เรา ได้ปฏิบัติธรรมว่าเป็นสำนักธรรมจนกระทั่งเข้าถึง ความสงบภายในเห็นแสงสว่างเห็นดวงองค์พระแล้ว สิ่งที่เราควรทำคือ
ทำใจ รักษาใจสองเวลาทั้งหลับตาและลืมตาสองเวลา
สองเวลาก่อนเนาะ โอ้นี่นะจ๊ะถ้าเรายังไม่ชนะพยามารก็นี่นะจ๊ะ เผลอเป็นเสร็จ เผลอไม่ได้ นี่นะจ๊ะ ตอนนั้นเมื่อจางลูกชายคนเอกในภพชาตินั้น จะอยู่กับเรื่องของคนสัตว์สิ่งของและลาภสักการะสรรเสริญ ซึ่งเป็นเรื่องราวต่างๆภายนอก มากเข้ามากเข้า ก็เป็นผลทำให้ญาณทัศนะของเขาคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริง และก็ไม่แม่นยำเหมือนในช่วงแรกๆที่ตัวเขา หมั่นประคองธรรมะไว้อยู่ตลอดเวลา ที่เชี่ยวชาญนี่นะจ๊ะ นี่เป็นเรื่องพุทธนอนที่ผ่านมานะ ซึ่งในตอนนั้นแม้ว่า เพื่อนสหธรรมิกทั้งหลายจะเห็นพฤติกรรมของ ลูกชายคนเอกในภพชาตินั้นเปลี่ยนไป อย่างเล็กน้อย ปานกลาง ถึงมากมายก็ตามนี่นะจ๊ะ แต่พวกเขาก็ไม่กล้าที่จะมาทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรแนะนำลูกชายของคนเอกในภพชาตินั้นเลย นี่นะ ส่วนว่าทำไมเพื่อนสหธรรมิกทั้งหลายจึงไม่กล้าที่จะมาทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรแนะนำลูกชายของคนเอก ในภพชาตินั้น นี่เนาะ เราคงต้องมาติดตามในตอนต่อไปจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ป้าแป๊วง่วงแล้ว นี่นะ สำหรับวันนี้ ธรรมะ ก็นะ